แล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงมา
ลักกี้จะเอารูปไหน
นานแค่ไหนแล้วครับพี่บี
เลือกรูป
ไม่ได้ร้องแบบจริงจังนานมากๆแล้ว
อยากได้รูปไหน ถ่ายใหม่ไหม
เพลงเมื่อกี้คือยากมากเลยนะคะว่าเป็นเพลงคีย์ผู้ชายต้องสูงมากอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปใหม่ไหม จะเอารูปไหน ชอบรูปไหนอะลูก
จริงๆต้องบอกว่าบีเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมากนะครับ คุณเป็นมืออาชีพมากๆ แล้วก็ทำให้ละครที่เพิ่งจบไปเนี่ยมัน
ดูอะไร
ดีใช่ไหมคะ
ดีและเสร็จสมบูรณ์ feedback
ลักกี้ดูอะไรครับ
ค่ะ
ดีทุกอย่างดีครับยินดีที่วันนี้ได้มาเจอบีครับผม
ดูอะไรครับ ดูหนังเหรอ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
ครับ
ดู
พี่โดมก็เป็น professional เหมือนกันค่ะร่วมงานกันครั้งแรก
ร้องข้ามกำแพงเหรอ ฮะ ไม่เอา
จริงจังก็คือเรื่องละครเรื่องนี้ที่เล่นด้วยกันล่าสุดนะคะเราก็
ใช่
ลักกี้ครับ
รู้สึกว่าพี่โดมก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป๊ะทั้งหน้าและเป๊ะทั้งงานปกติจะไม่ค่อยได้มาออกอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่ามีพี่โดมเป็น
ลักกี้สุดหล่อ ลักกี้ ลักกี้หล่อไหม ไหว หล่อหรือเปล่า
guest มาอะไรเงี้ยก็เลยเอาโอเคก็ได้ค่ะ
มันหล่อไหม ดูกล้องไหม
โอ้
ก็เลยมาอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าพี่จะตอบ
หันไปดูกล้องลักกี้ดูกล้อง เห็
น่า
ได้
นกล้องไหม
รักมาก
เห็นกล้องไหมลูก
คือคิดว่าน่าจะตอบถูกแหละ
ตรงเนี้ย
พอแล้วเราก็พอแล้ว
เห็นกล้องไหมเนี่ย ลักกี้ดูอะไร
เมื่อกี้สรุปพี่บีโสดหรือไม่โสดอะไรยังไงกันแน่คะ
กินข้าวหรือยัง ลักกี้กินข้าวหรือยังครับ
ยังไงโสดไม่สนิทยังไง
ถ้าในรายการจะโสดนะคะ
กินข้าวหรือยัง มันง่วงนอนเหรอ
ว้าว
มันง่วงนอน
ค่ะ
น้อยครั้งมากที่จะแบบได้มาเห็นพี่โดมใกล้ๆไงแล้วหันข้างเราเห็นกะโหลกกะโหลกเนี้ย
สัมผัสใกล้ๆ ไปถึงกะโหลก